ทำไมเพิ่งมาคิดได้ตอนนี้ นี่มันเป็นคำพูดที่เราค้นพบว่าไอ้เรื่องราวที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีกับเรา แต่ไอตอนเวลานั้นเนี่ยทำไมเราคิดไม่ได้ หรือทำไมเราไม่ลงมือทำตั้งแต่ตอนนั้นเลย พอมาพูดเอาตอนนี้บางทีมันก็สายไปแล้ว แต่โชคดีหน่อยถ้าบางทีเราสามารถลงมือทำได้ที่มันยังทันอยู่ มามาฟังห้าเรื่องที่เราควรจะคิดให้ทันกัน เรื่องแรกอยากจะทำอะไรให้ทำตอนนี้เลย มันอาจจะฟังดูค่อนข้างน่าเบื่อนะ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยการที่เราจะลุกขึ้นมาทำอะไรจริงๆจังๆมันต้องต่อสู้กับตัวเองมากๆ แล้วการจะทำอะไรสักอย่างให้มันได้ดีนะมันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นให้ลุกขึ้นมาทำตอนนี้เลยก่อนที่ไฟในตัวของเรามันจะมอดหมดหายไป เช่นถ้าตอนนี้ใครคิดจะทำคอนเทนต์ลง TikTok บ้าง ก็สะบัดความขี้เกียจความกลัวในใจแล้วลุกขึ้นมาลงมือทำเลยครับช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้ผลอย่างที่เราคิดสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าอย่าล้มเลิกแล้วกัน เพราะมันจะนำพาไปสู่เรื่องที่สองนั่นก็คือเรื่องยากที่เราไม่ลงมือทำในวันนี้ หรือหลีกเลี่ยงในวันนี้ มันจะยากขึ้นในวันพรุ่งนี้ ถ้าคิดได้แบบนั้นก็รีบผลักดันตัวเองให้รีบลุกขึ้นมาทำอะไรยากๆซะก่อนที่ความยากมันจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ เพราะเรื่องที่เราคิดว่ามันยากในวันนี้แล้วเราไม่ลงมือทำมันพรุ่งนี้ความยากมันอาจจะเท่าเดิม แต่เวลามันจะเหลือน้อยลง ก็แปลว่ามันจะยากมากขึ้นนั่นแหละครับ สาม การรักตัวเองมันเป็นเรื่องที่ต้องฝึก หลายคลิปที่ผ่านไปผมพยายามบอกให้พวกเรารักตัวเองให้มากขึ้น แต่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีๆจะรักได้เลย มันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกนะครับ เพราะบางครั้งเวลาที่เราดาวกับความรู้สึกเรามากๆ การรักตัวเองเมื่อเทียบกับเรื่องง่ายๆอย่างการกินน้ำมันจะกลายเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกทำตัวเองให้ชินกับการรักตัวเอง เรื่องที่สี่ครับ ยิ่งรู้น้อยยิ่งมีความสุขง่าย ไม่ได้หมายถึงความรู้ความเข้าใจความสามารถที่เราจะต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะ แต่มันเป็นเรื่องชาวบ้านที่เราต้องยิ่งรู้น้อยที่สุด เพราะถ้าเรารู้น้อยเราจะไม่มีอคติกับใคร ซึ่งมันทำให้สมองเราไม่วุ่นวาย แล้วก็เช่นเดียวกัน เวลาเราเรียนรู้อะไรใหม่ๆเวลาที่เรารู้เรื่องนั้นน้อยเนี่ยเราจะเปิดรับได้มากขึ้น และเรื่องที่ห้าครับไม่ต้องซื้อทุกอย่างที่มันลดราคาก็ได้ เพราะเราก็ไม่ได้ขาดทุนอะไร รู้นะว่า เอส เอ แอล อี เนี่ยมันยั่วใจยั่วใจ แต่พวกเราลองคิดดูนะ ที่ผ่านมาเราก็อยู่มาได้ โดยไม่ต้องมีของชิ้นนั้นนี่ แต่พอเห็นมันลดราคาแล้วไม่ซื้อดันรู้สึกขาดทุนในใจซะงั้น เลิกได้ก็เลิกซะนะครับ แล้วอย่ามาบ่นว่าแอปช้อปปิ้งมันดูดเงินเรา บอกแล้วนะทบทวนตัวเองแล้วคิดให้ได้นะครับ อนาคตจะได้ไม่ต้องมาพูดว่าทำไมเพิ่งมาคิดได้ตอนนี้เนี่ย